สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 คลิปนี้ดวงการเงินการงานความรักนะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องใดที่ดี เรื่องใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง เดี๋ยวลองมาติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันดูค่ะ ฟังได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ ใช้หลักเกณฑ์การผูกลัคนา ตามหลักโหราศาสตร์ไทย คลิป ของส้มมะพยากรณ์เนี่ยเปิดไพ่ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็เอาแบบสั้นๆ การเงินการงานความรักจะเป็นยังไงอะไรที่ดีอะไรที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาทค่ะ ชาวราศีกรกฎ จริงๆเนี่ย มีเรื่องให้ร้อนใจ มีเรื่องให้ใจร้อน ไม่รู้ว่าคุณทัศนคติไม่ตรงกับใคร หรือใครทัศนคติไม่ตรงกับคุณ มีเรื่องให้วู่วาม มีเรื่องให้ใจร้อน บางกรณีมีเรื่องถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะ คนหนึ่งซ้ายจัด คนหนึ่งขวาจัด มันไม่มีจุดตัด มันไม่มีจุดกึ่งกลาง ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนดื้อรั้นหรือเอาแต่ใจด้วยหรือเปล่า แต่เท่าที่สังเกตเนี่ย ชาวราศีกรกฎเนี่ย ส้มมาเตือนเรื่องของอารมณ์มาหลายเดือนแล้วนะ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่ง อารมณ์แปรปรวน เรื่องบางเรื่องเป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนไม่ยอมใคร แล้วก็มันเลยทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ย อาจจะพูดตรงเกินไป แรงเกินไป ไม่รักษาน้ำใจกัน ดังนั้นใครที่อยากจะออกจากงาน ตัดสินใจลาออกเลยนะ บอกเลยว่าตัดสินใจลาออกเลย ดีกว่าอยู่ไปแล้วมันมีแต่ปัญหา ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกว่า เคมีมันไม่ตรงกันละ มันอยู่ไม่ได้ละ มันคิดคนละอย่าง มันกลายเป็นการสร้างศัตรู การมีคู่ปรับ การมีคู่อริ ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎกติกา ใครอยากเปลี่ยนแปลง ใครอยากโยกย้าย ใครอยากลาออก ออกได้เลยนะจากกันด้วยดียังเหลือมิตรภาพที่ดีระหว่างกัน ดีกว่าทนไม่ได้แล้ววีนกันบ้านแตกต้องระมัดระวังนะ มันมีเรื่องของ สิ่งดีๆเกิดขึ้น หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นโอกาสดีๆที่ไม่คาดฝัน อาจจะเป็นงานที่คุณหวังตั้งใจได้เริ่มต้นใหม่กับงานที่คุณอยากทำ หรือสิ่งที่คุณหวังตั้งใจเข้าเป้าตอบโจทย์ได้รับชัยชนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าทนอยู่กับความหงุดหงิด อย่าทนอยู่กับความอารมณ์เสีย จิตใจไม่ดี คนที่มีอคติกับคุณ หรือคุณมีอคติกับใคร จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่ดีรออยู่ รวมไปถึงเรื่องของการสอบ รวมไปถึงเรื่องของการแข่งขันอะไรใดๆก็ตามแต่ หลายๆคนเศร้า มันเหมือนอารมณ์นอย มันเหมือนถูกเท ถูกทิ้งไว้กลางทาง สอบไม่ติด สอบไม่ผ่าน คุณเห็นไหมไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ความทะเยอทะยาน มันเป็นไพ่ความมุมานะ อัศวินขี่ม้าถือดาบทวนลม บางครั้งเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา มันเหนื่อยนะ แต่ลองพยายามหน่อยไหมคะ ความพยายามย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความหวังกำลังใจจากภายในดีที่สุด หนึ่งไม้เท้าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เป็นข่าวดี อาจจะมีเรื่องราวยินดีที่เกิดขึ้น จะได้ทำงานในงานที่อยากทำ จะได้ทำในตำแหน่งที่คุณอยากทำ หรือมีเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นอยากให้จบและจากกันด้วยดี ช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ให้ได้ ไม่ทะเลาะกับใคร ไม่เถียงกับใคร ไม่มีเรื่องจุกจิกกวนใจ ดีที่สุด ส่วนในเรื่องของคนทำธุรกิจกิจการ ระมัดระวังเรื่องของความขี้โกง มันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่คุยกันไม่ลงตัว ตกลงกันไม่ลงตัว ไพ่ The Devil พยายามดูให้ดีนะ มันถูกเอารัดเอาเปรียบไหม หรือว่าต่างฝ่ายต่างยุติธรรมดีแล้ว หรือว่ามีเรื่องอะไรปกปิดซ่อนเร้นกันไหม ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ยุติธรรม ถ้ามันมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นกัน ระมัดระวัง มันจะเถียงกัน การทำอะไรร่วมกันเนี่ย คนสองคนต้องคิดเห็นตรงกัน คนหนึ่งว่าซ้าย คนหนึ่งก็ต้องซ้าย คนหนึ่งว่าขวาก็ต้องขวาตามกัน ไม่งั้นไปด้วยกันไม่รอด ต้องระมัดระวัง แล้วช่วงนี้เนี่ย ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับสีเทา จริงๆสีเทาทำได้ แต่อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม และที่สำคัญอย่าโลภ โลภมาก ลาภจะหาย รวมไปถึงคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีสี ผู้มีอิทธิพลก็ตามแต่ รวมไปถึงคนที่เล่นคริปโต เล่นบาคาร่า เล่นพนันออนไลน์ หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการพนัน หรืออะไรที่เกี่ยวกับเทาๆ ต้องระมัดระวัง คุณจงจำไว้เลยว่ามีได้ก็ต้องมีเสีย ดังนั้น อย่าโลภมาก เดี๋ยวลาภจะหาย แล้วเรื่องของการเงินและการลงทุนก็เหมือนกัน ไพ่ใบเนี้ย ถามว่าลงทุนได้ไหม จริงๆมันไม่ได้เสียหายนะ ถ้าทำคนเดียวลงทุนได้ แต่เขาบอกว่าอย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว นกน้อยทำรังแต่พอตัว ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยขยับขยาย ให้มันผลิดอกออกผล ถ้าเล่นใหญ่ทีเดียวเลยเนี่ย หรือทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว ใช้เงินก้อน หรือใช้เงินลงทุนเยอะ ไม่สนับสนุนทุกกรณี เพราะว่า มันได้ไม่คุ้มเสีย แล้วก็ พฤติกรรมการใช้เงิน สี่เหรียญบอกว่าเห็นแก่ตัวบ้าง ทำอะไรให้นึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้ง ใครจะว่าเรางก ใครจะว่าเราเห็นแก่ตัว ช่างเขา มันคือเงินเรา มันคือผลประโยชน์ของเรา จงรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ และที่สำคัญช่วงเนี้ยอย่าไว้ใจใครมาก เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย แล้วยิ่งไพ่ The Devil ไพ่5ดาบมาแบบเนี้ย มีเงินน่ะเก็บไว้ใช้เองมีเงินเก็บไว้บำเรอตัวเองสบายใจกว่า พยายามรอบคอบเรื่องเงิน พยายามประหยัดมัธยัสถ์อดออมเรื่องเงิน แล้วก็เห็นแก่ตัวเรื่องเงิน แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองเรื่องเงิน จะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังนะจ๊ะ ความรัก คนโสดเนี่ย ความหมายของหนึ่งไม้เท้า รักแรกพบคนโสดราศีกรกฎลัคนากรกฎ มีโอกาสได้เจอรักแรกพบ เจอกันปุ๊บถูกตาต้องใจ แต่ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าเดวิลมันขึ้นมาเตือนไว้ การที่เราเจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝัน หรือการเจอรักแรกพบมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ดูให้ดี คนคนนั้นมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า ถ้ามีเจ้าของแล้วเดี๋ยวกลับกลายเป็นว่า เอ้า จุดใต้ตำต่อยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ ผิดศีลข้อที่3 ทำอะไรผิดทำนองคองธรรม ท้ายที่สุดคบกันได้ไหม คบได้ แต่เปิดตัวไม่ได้ เจอกันบ้างเป็นครั้งคราว เจอกันได้ลับๆ ท้ายที่สุดก็เป็นทุกข์ใจ ดังนั้นเนี่ย ยับยั้งชั่งใจให้อยู่ ดูให้ดีๆ ไอ้ประเภทที่ว่ามีแฟนอยู่แล้วไม่เอา ลับลมคมในเยอะไม่เอา ถ้าคุณสมัครใจจะเป็นชู้เขาตั้งแต่ทีแรก คุณต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ว่า คุณไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ เพราะคุณยอมที่จะเป็นตัวสำรอง ดังนั้นคิดและตัดสินใจเอา คนมีคู่เนี่ยมีเรื่องให้หงุดหงิด เพราะว่ามันเหมือนมีเรื่องของการใช้อารมณ์อะ ราศีกรกฎ ระมัดระวังการลงไม้ลงมือนะ อย่าปากว่ามือถึง ไอ้เรื่องของแฟนไปจับได้ว่าแฟนนอกใจแฟนคุยกับกิ๊กหรืออะไรใดๆก็ตามแต่อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด เวลาที่อารมณ์ร้อนห่างกันก่อนสักพักหนึ่ง เพราะถ้าต่างคนต่างร้อนใส่กันปุ๊บนะ ปากว่ามือถึงลงไม้ลงมือกัน แล้วสถานการณ์จะบานปลาย ให้ระวังรักซ้อนมือที่3ให้ระมัดระวังเรื่องของความลุ่มหลง หรือสิ่งยั่วยุทำให้นอกลู่นอกทาง แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนและใจร้อนด้วยเตือนไว้ก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพหลักๆระมัดระวังของมีคมและเรื่องของการผ่าตัด ส่วนถ้าเป็นอวัยวะภายในเนี่ยไพ่ The Devil บอกว่า 1 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 2 เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ระบบต่อมไร้ท่อ หรือมดลูก หรือรังไข่ หรืออวัยวะเพศจะมีปัญหา ต้องระมัดระวังสังเกตอาการตัวเองดีๆ ไหว้ขอพรพระแม่กาลีเสริมดวง แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับใบมีดโกน ทำบุญที่เกี่ยวกับของมีคมเสริมดวงนะคะ ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทำอะไรอย่าใจร้อน และที่สำคัญไม่มีปัญหาไม่ทะเลาะกับใคร และที่สำคัญอีกประการหนึ่งไม่ไว้ใจใคร โดยเฉพาะเรื่องเงินดีที่สุด สนใจจุดเทียนมงคลเสริมดวง สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook Somma พยากรณ์มาได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ